อ่ะเมื่อคืนนะเป็นซิมอัปเดตมาทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าพี่สุ่มฮิวได้ตัวหนึ่งแน่เลย แล้วก็ลาดรองของพี่คือสุ่มฮิวได้ตัวหนึ่งทุกคนแต่ว่าไม่ได้สุ่มในไข่ปกตินะ คือสุ่มในไข่ที่มันเป็นไฮเอกอะทุกคนดีนะที่ได้เจ้า dragon มาถ้าสมมติพี่ได้ไอ้ไททานิกมานี่จะ ร้องลั่นบ้านแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ปาร์ตี้ dragon มาส่วนไอ้ gift ที่เป็นไอ้ความดีกับความชั่วเนี่ยคือล่ารองของพี่เนี่ยคือมันอยู่ในไอ้ฝ่าย evil ไงแต่ล่าหลักอยู่ในฝั่งความดีก็ยังดี อ่ะเครมมาล่ารองกับล่าหลักอยู่คนละฝ่ายวะเอาเรื่องจัด ตอนนี้พี่มีอยู่50กล่องราคา40ล้านว้าว50กล่องเหรอคือตอนแรกที่อัปเดตมานี่คือถ้าสมมติพี่จำผิดนะมันราคาประมาณเท่าไหร่วะกล่องละ 10M คือแม่งโคตรแพงอ่ะพี่คือพี่พูดตรงๆเลยโอ้โห12ตัวแล้วอ่ะคืออันนี้พี่น่าจะเข้าใจถูกไหมคือมันสุ่มฮิวไอในไข่ปกติอะแต่ว่าถ้าสมมติเราสุ่มฮิวตัวนี้ได้ปุ๊บคือมันจะขึ้นในตรงไอตรงแคนใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็เมื่อคืนนะพี่เห็นบั๊กหนึ่งก็คือถ้าสมมติเราหลุดเกมไปเนี่ยคือเราAFK ไว้20นาทีใช่ไหม แล้วเราหลุดเกมไปก็คือเราจะกลับมาในจุดที่เดิมนะทุกคนก็คือที่ที่เราสุ่มไข่อยู่นี้แต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันจะเอาเข้ามาประมาณ90ตัวก็คือไอเอาเข้ามาหมดเลย คือ พี่ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าเมื่อคืนพี่เป็นไปแล้วรอบหนึ่งก็งงอยู่เหมือนกันนี่ ล้านลอง เฮ้ยแองด้วยเหรอโอ้โห ทำไมถึงอยู่ความดีไม่อยากเป็นความดีเลยเป็นความชั่วเดี๋ยววันนั้นพี่เก็บฮิ้วก่อนขอเปิดหน่อยสิเดี๋ยวนะมันมีตัวเป็นฮิ้วใช่ไหมเป็นเจ้าฮิ้วแคท เอาลองเปิดมา8กล่อง มันจะได้4อย่างใช่ไหมต่อ1กล่อง เมื่อคืนได้ไอ้ในนี่ไงในไฮเอก สุ่มไป16กล่องได้เฉยเลยโคตรโชคดีเมื่อคืน ฮะถ้าครั้งหน้าอัปเดตมาแล้วพี่ได้ไทนิกมานี่ บอกเลยว่าพี่แจกฮิวเยอะแน่ๆบอกตรงๆไหนๆก็ได้ไทนิกแล้วอ่ะว่าจะเป็นมันเกลืออะไรขนาดนี้เดี๋ยวมันบุ๊คค็อกเทลก่อน อ่ะเปิดมาอีก อยู่ดีๆฝั่งอีวิลทำไมล่อไป70ล้านฮะ <laughs> ดีนะรหัสรองพี่อยู่ฝั่งนี้ด้วยอ่ะไม่งั้นนี่พี่เสียผลประโยชน์เลยเนี่ย อ่ะเปิดมาอีก โอ้โห50กล่อง นี่ไม่คิดจะออกจริงเหรอครับพี่ ไม่มันออกยากจังเลยอ่ะฮึ อ่ะ8กล่อง โอเคโอ้ยเกลือมากๆเลย เกลือเกลือเกลืออะไรจะเกลือเลยนะฮะเปิดมาอีกอ่ะอีก5กล่องท้าย หมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปดูในส่วนของลีกอัปเดตก่อนกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะทุกคนไป Good vs Evil Event ก็ อ่ะเหมือนเดิมทุกคน อันนี้คือสุ่มไข่ก่อนว่าจะมีว่าจะได้ฝั่งชั่วหรือว่าฝั่งดีอันนี้เป็นของโซนใช่ไหม มีโซนเข้ามาทั้งหมดกี่โซนอ่ะมีบอกไหมไม่มีโอเคแยกไข่ทุกคนไข่เกอไข่ความดีและความชั่วนี่อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ใช่ไหมเอามีคิ้ว3ตัวเข้ามาใหม่โอเคอันนี้เป็น global event leaderboard อันนี้ฟักคิ้วเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเหมือนกันไหมอ๋อฟักไข่ก็คือสุ่มไข่ ในนี่ใช่ไหมในไข่ปกติเนี่ยได้เยอะที่สุดแล้วก็สุ่มฮิวมันจำกัดหรือเปล่าว่าต้องเป็นฮิวที่ในโซนนั้นหรือเปล่ามันจำกัดหรือเปล่าก็คือเมื่อคืนนะพี่สุ่มฮิวได้ตัวหนึ่งทุกคนเป็นเจ้าฮิวคอยฟิตอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดู ประมาณเนี้ยอันนี้ global event อันนี้Clan Battle ใหม่ ฮิวใหม่อุ้ยน่ารักจัง ราคา1 ต่อ 3ของคุณเพสตันขายผมได้ไหม อันนี้เทพใหม่ทุกคนเป็นขนนกกับเขาเขาไอ้อะไรวะเขายมทูตใช่ไหมเขาควายเอาไปแลกเป็น gift ได้อันนี้เป็น Event Machine เอ้ยเดี๋ยว gift มันแยกกันด้วยเหรอ เป็น gift ของHeaven กับเอ๊ะ gift ของ Good แล้วก็ Evil แยกกันด้วยเหรอวะ อันนี้เพิ่งรู้เนี่ย ฮะนี่บูธใหม่ hoverboard ใหม่ ฮิวใหม่โอ้โหไม่ใช่ฮิวใหม่ดิเทคนิคใหม่อยากได้อ่ะ โคตรเท่เลย อันนี้แพ็คใหม่โอเคหมดแล้วน่าจะไม่มี shiny league แน่นอนเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้ในส่วนการอัปเดตไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนบ๊ายบายสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UGPhone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยและสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร488 เม็ดสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เมื่อคืนฟาร์มไว้ทั้งคืนแต่ก็มีหลุดบ้างนะเพราะว่าเหมือนจะรีเซิร์ฟบ่อยเหลือเกินนะคุณเพสตัน1 ล้านได้100เลยเหรอ อุ้ย120เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ฮิวที่อยู่ในตู้ใช่ไหมอ๋อ อ่ะ1,200,000เอามาเลย โอ้โหเยอะมาก งามไส้แล้วเรา สุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยอ่ะบูทมาใส่มูลักกี้มา ไป100กล่องพี่ว่ามันต้องได้บ้างแหละเอาตรงๆอันนี้มันรีโลมาทีละกี่ทีละกี่โลอ่ะเดี๋ยวมานะพี่ขอดูก่อนทีละ4โลโอเค ปั๊บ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 มันสามารถเปิดกล่องแล้วเปิดต่อได้เลยใช่ไหมมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกคน อ่าฮะ อ่าฮะ ปั๊บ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 ขอยิ้วหน่อยยิ้วหน่อยตั้งร้อยเลยนะเฮ้ยไออะไรวะไอ exotic ว่ะ เอาเรื่องอ่ะ ทำไมแป๊บเดียวมันเหลือประมาณ50กล่องแล้ววะ <laughs> เร็วมากอ่ะ โอ้ยแต่บอกว่าเกลือมันก็เกลือจริงๆนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเว้ยกล่องเนี้ย โอกาสการได้ฮิวคือมันเท่าไหร่อ่ะ ขนาดเมื่อคืนพี่ยังได้ฮิวนะ ชามโตนชามโตน โอเค ไรนิ่ง อ่ะ50กล่อง 100กล่องมันจะไม่ได้เลยเหรอวะจริงดิถ้าสมมติพี่เอาไปขายก็คือพี่สุ่มพี่ซื้อคิวที่ตัวหนึ่งเลยนะ ขายกล่องละล้านอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจไหม คืออันนี้พี่ก็มี super drop ไงก็คือเมื่อคืนมันก็เลยแบบฟาร์มมาทั้งคืน ได้มา100ขนไอ้1,000ขนไม่ผิด อ่ะฮะขอฮิวสักตัวเพื่อนแค่ฮิวตัวเดียวพอ ไม่งั้นนี่ขาดทุนจริงนะเนี่ยตัวเดียวพอเพื่อนตัวเดียวพอฮิวตัวเดียวตัวเดียวเลยเพื่อนโอ้ยไม่ได้เฮี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่ได้เลยเลยอ่ะไปกล่องสุดท้ายใช่ไหม อ่ะ9กล่องโอ้ยจริงดิโอ้โหเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวเราก็ได้ fortune เฮ้ยแม่เขาไปยังไง เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตเข้าไปดูในตลาดก่อนนั้นว่ามีอะไรขายบ้างไหมนิ้วตัวใหม่มันจะขายในราคาเท่าไหร่กันวะไททานิกตัวใหม่เป็นหนึ่งพี่ยังไม่เคยดูเลยอ่ะ มีทั้งหมด50ตัวแล้ว ผ่านมาคือผ่านมาหนึ่งคืนนะมันเป็นของ partner หรือเปล่าเพราะ partner เขาจะได้ไอ้ไข่ทั้งหมดประมาณไอ้500ฟองใช่ไหม น่าจะเป็นของ partner ทุกคนนี้ Dark Lord อุ้ย100 gem เลยเหรอเกือบ200อ่ะแล้วของไอ้ Angel อ่ะไอ้นี่คือตัวใหม่ปะใช่ไหมอ่ะตัวนี้ราคา180ล้านอุ้ยแพงนะนี่ธรรมดาแล้วไอ้ cat ที่มันเป็นคนละสีล่ะ ราคา200ล้านว้าว <laughs> โอ้โหราคาแรงมากตรงๆราคาแรงมาก ว่ากันเอ้ย300,000ว่ะโอ้แต่ขายฟองเดียวหมายความว่ายังไงเนี่ย อ่ะโอ้โหงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้แล้วฮะ